สวัสดีครับ อันอันนี้ก็มืดแล้วนะครับ เรามาปล่อยเลย มืดแล้ว แต่คู่นู้นผมปล่อยไปแล้วนะโอ่งสีฟ้าตรงนู้น ผมรัดแล้ว อันนี้ บ่อยังไม่มีนะครับ ปล่อยประมาณประมาณหกโมงครึ่งหนึ่งทุ่มแบบนี้นะครับ เขาจะไม่กัดกัน ปล่อยไปเลย ตอนนี้ผมก็ขายปลากัดอยู่นะครับ ใครอยาก ซื้อนะครับ ซื้อ ผมผมพร้อมส่งนะครับ ค่าส่งประมาณ ประมาณผม ปลากัดป่าผมค่าส่งประมาณยี่สิบนะครับ ปลากัดป่าตัวละร้อย นี่ปล่อยแล้ว ตัวผู้อยู่นู่นนะครับ นู่นนู่น ไม่รู้เห็นบ่นะครับนู่น ตัวผู้มาเขาจะมาหาตัวเมียนะครับ วันนี้ผมก็จะ ย้ายปลากัดมาตรงนี้นะครับ จะย้ายวันนี้ จัดก่อน ไม่รู้แมวจะมากินเปล่ามากินปลาเปล่านะ มีแมว แต่ผมไม่ให้กินหรอก โอเคได้แล้ว นี่ตัวผู้เห็นตัวเมียแล้วครับ นี่ตัวผู้ ตัวเมียอยู่นี่ ถ้าใครอยากให้ผมรัดปลากัด รูปแบบไหนก็คอมเมนต์มานะครับ ส่งปลากัดมาให้ผมรัดก็ได้นะครับ ผมรัดฟรีครับ ถ้าอยากให้ผมรัดปลากัดแบบไหน ก็บอกได้นะครับ อยากให้ผมสอนแบบไหนก็บอกได้นะครับ ตัวเมียไปนู่นแล้วครับ ตัวผู้ ไปไหนแล้วไม่รู้ครับ แต่แต่ตัวเมียอยู่นู่น นู่น ตัวผู้ผมไม่เห็นนะครับ นี่ตัวผู้อยู่นี่ ตอนนี้เขายังไม่เห็นกันนะครับ ตัวผู้ก็เกรดดีนะครับ ตัวนี้ก็ขายอยู่ที่ร้อยหนึ่งเหมือนกันเกรดดี มันจะเห็นกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ตัวเมียอยู่นี่ตัวเมีย คู่นี้ก็ลงรัดแล้วเหมือนกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ยกไม่ไหวแล้วผมตั้งกล้องก่อน แมวอะครับแมวแมวแมว คู่นี้เหมือนเขาเป็นอะไรทุกอย่างเลย แต่ผมไล่แมวก่อนแล้วมากินปลา ไปแล้วครับ มาดูกันคู่นี้ นี่นะครับนี่ มันเขายังไม่ตกใจเลย ดู เรามาดูอันนี้กัน เป็นยังไง นี่ตัวเมียอยู่นี่ ตัวเมียอยู่นี่ นี่นะครับ ลูกปลากัดก็อยู่ใน อยู่ในโขดหินแถวนี้นะครับ อยู่ในโขดหินแถวนี้ ถ้าใครอยากให้ผมรัดปลากัดแบบไหนก็ส่งปลากัดมาให้ผมรัดนะ ได้นะครับ อันนี้ก็มีไข่ละ นี่ อันนี้ก็สวยพ่อพันธุ์สวย คู่นี้ ตัวเมีย ตัวเมียเหมือนจะเล่นกับตัวผู้นะครับ ไล่ตามหาง แต่ตัวเมียไม่กัด แต่ตามตัวผู้มานะครับแต่ตัวเมียไม่กัด ตัวผู้เขาก็ตกใจตัวเมีย ผมก็ไม่รู้นะครับ